ทางขึ้น ถ้ำนาคา
ไปน้ำกระเจ้า แม่อ้อยแม่อ้อยบอกท็อปไปเลยเด้อท็อป
จุดบริการ คนละเท่าไหร่ล่ะคะ
30ครับ
คนละ30คนไทย
ครับคนไทย อันนี้พี่เขาไปไหว้ศาลพี่เขาไปไหว้ศาลเฉยๆแต่พี่ก็ยังดีกว่าเราไปรอเราไปอยู่นู่นไง
อืม <chuckles> เลย เอา นี่ทางขึ้นเริ่มต้นเลย บันไดขั้นที่1เลย
มันจะอยู่จุด A ครับจุด A คือจุดสตาร์ทเราจะเป็นบันไดอย่างเดียวบันไดชัน อันนี้จะเป็นทางธรรมชาติ
ตรงที่ไหว้ศาลนี่คือจุด A เหรอคะ
ไม่ครับก็ตรงเราต้องเดินอุโมงค์เต่าไปอยู่ครับเราต้องเข้าอุโมงค์เต่าไปอยู่เป็นเต่าหินเหมือนเลยนะ
แต่เวลา
เราก็ลงทางนี้
มานี่คือควรจะนุ่งกางเกงขายาว ให้แต่งตัวให้สุภาพ
ไม่คือ ผู้ชายนี่ไม่เป็นไรครับผู้หญิงนี่เราต้องเลยเข่าลงไป
ค่ะ ใช่
ครับอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องเลยเข่าลงไปนั่นแหละ
อันนี้มัน กางเกงก็ต้องเลยเข่า
ครับต้องสุภาพเพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ค่ะ อืม
อยู่ไหนนู่นศาลใช่ไหมที่ศาลใช่ไหม
ดีเนาะ อ๋อไหว้ตรงนี้
อันนี้เขาจะถ่ายรูปแล้วก็ อัดกรอบไปให้ อัดกรอบไปอย่างสวยเลย
ขึ้น มีมุมไหว้ศาล
ครับเราจะเดินลอดอุโมงค์เต่าแล้วไม่ เจอจุดสตาร์ทจุด A จุด A นี่จะเป็นบันไดอย่างเดียวนะบันไดเหล็กครับเดินขึ้นมา A ถึง E เนี่ยจะเป็นช่วงบันไดวัดใจเขาเรียกวัดใจเรา A ถึง E จากนั้นก็จะเป็นทางธรรมชาติเดินมาผ่านน้ำตก แต่ไม่วันที่น้ำไม่มีแล้วน้ำมันจะน้อยคงจะไม่สวยเมื่อวานไปก็น้ำนิดเดียวเอง
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราไม่ต้องเข้าตรงนี้ครับน้ำไม่สวยเพราะจากนั้นมาก็จะเดินมาเรื่อยๆครับเป็นทางธรรมชาติมาถึงบันไดแดงอีกชุดหนึ่ง บันไดเนี้ยบันไดที่เขาติดกันช่วงปี65นะพี่
ฮะ
เขาติดกันเพราะว่าคนมันลงทางเดียว
อ๋อคนเยอะ
คนมันเยอะครับจากบันไดแดงมาเนี่ยจะเป็นทางธรรมชาติละเดินยาวมาเลยทีนี้เดินมาเรื่อยถึงจุด
อืม
J ครับ แล้วนี่ครับเราจะแยกกันถ้ำนาคาเนี่ยจากนี้ไป
อืม
จากนี้มา400 เมตรครับมาถึงถ้ำนาคา
อืม
ครับจากนี้มาตรงนี้ก่อนมาถึง K ก่อน K จะมีบันไดช่วงหนึ่ง K ถึง L ครับเป็นสุดท้าย L คือจุดสุดท้ายแล้ว
อืม
จากนั้นเราลงมาถ้ำนาคาจะเป็นลำตัวท่านแล้วก็เราจะวนขึ้นมาครับวนขึ้นมาเดินไปเรื่อยๆมาถึงจุดนี้ครับอันนี้พาเจขาที่เรามองเห็นนะ
อ
ตรงนี้จะเป็นเจดีย์ของปู่เสาครับครับองค์ที่เรามองเห็นที่บ้านพัก
ืมตรงที่เห็น หลวงปู่เสาเหรอคะ
ปู่เสาครับปู่เสากันตสีโลแล้วก็เราก็จะเดินย้อนมาครับมาขึ้นเจดีย์ปู่วังตัวนี้จะเป็นเจดีย์ปู่วังอันนี้จากนี้ไปบันได 140 ขั้นเขาเรียกบันไดสวรรค์ครับตัวนี้เขาจะมีนาค2ตัว
อืม อ๋อ บันไดสวรรค์ อ๋อ
ขึ้นไปจะเย็นเลยแหละข้างบนครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะอ้อมลงมาเปิดทรัพย์ถ้ำปู่วังครับ
อ๋อเปิดทรัพย์
ครับรับทรัพย์รับอะไรอยู่ถ้ำปู่วังจากนั้นก็มาเสียนที่หนึ่งนี่ครับตรงนี้เป็นไฮไลท์ที่เขานั่งพนมมือนะ
ค่ะ
ตรงออกโทรทัศน์เนี่ยตรงนี้เสียนนี้
อืมใช่
กับตรงนี้ อันนี้จะเป็นเสียนที่ 3เป็นดวงตาท่านครับตรงนี้
อืม ดวงตา
จะมีดวงตาเห็นไหมครับจะเหมือนเห็นไหมครับ
เห็นค่ะโอ้เหมือนจริง
ครับจากนั้นเรามาเดินจุด J ถึงจุด J ลงทางเดิมครับจากจุด J เราจะอ้อมมา ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ผมอยากพาพี่ไปทุกจุดเลยแหละเนาะ
ค่ะ
นั่นเราก็ค่อยเดินไป
โอเค ขอบคุณค่ะ
ไปทุกจุดแล้วก็จากนั้นลงมาทางเดิม
ลงทางเดิม
ครับใช่ใช่ลงทางเดิม
ไหว้ศาลทางขึ้น
ดอกไม้ที่คนละกรรม
ค่ะ
พอมีโชคมีลาภที่ไม่ได้ขึ้น
โอ้โชคดี พุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพูดตามครับ
สัมพุทธัสสะ
อะมุหะ
อะ
อมุหะ
กะสุคุ
มุหะ
กะสุคุ
กะสุคุ
นายคะ
นายคะ
มายะคะ
อะระหังพุทโธ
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 นะโมพุทธายะ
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 ปัตตภีคงคา
ปะทพีคงคา
ปัตตภีคงคา
พระภูมิเทวา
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 ขมามิหัง
สมามิหัง
พระมามิหังสา
สาธุขอพรส่วนตัวเลยครับ
ธุ ชื่อ คาดปลอดภัย
นี่เป็นตะเคียนคู่นะครับเป็นต้นตะเคียนคู่นะครับเป็นจุดที่จะเข้าถ้ำเมืองลับแลนะครับ
เมืองลับแลครับเมืองบางบท
หรือเมืองบางบทนะครับ ว่ากันว่าพระธุดงค์เข้าไปนะครับ1 วันของเมืองบางบทเท่ากับ7 วันของบ้านเรานะครับ นี้เรียกว่าจุดประตูเมืองลับแล ครับ
มีท่านพระธุดงค์ขึ้นไปวันหนึ่งของที่โน่นลงมา7 วันบ้านเรา
ว่ากันว่ามีพระธุดงค์ขึ้นไปนะครับ1 วันของเรานะครับเท่า1 วันของเมืองลับแลนะครับเท่ากับ7
วันที่นู่น
วันของบ้านเรานะครับ จุดนี้ก็จะจราจรหนาแน่นหน่อยเนื่องจากผู้คนที่มาเที่ยวครับก็จะมาขอพรต่างๆนะครับ
ขอพรจากพ่อปู่
พ่อปู่
ลือ
อือลือนะครับ โอเคครับนี่เรียกว่าจุดหัวใจนาคาเป็นจุดที่ผู้คนมาขอ
สุภาพ
พร เรื่องสุขภาพ การขอก็คือเอ่ยชื่อนามสกุล แล้วก็อธิษฐานเรื่องสุขภาพขอให้มีสุขภาพแข็งแรงรวมทั้งผู้ที่เราต้องการให้ มีสุขภาพแข็งแรงก็เอ่ยชื่อเขาด้วย ประมาณนี้ครับ
นี่
มาถึงจุด เสียนพญานาคเสียนที่หนึ่งนะครับ
ครับเส้นหนึ่งครับ
เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่
เส้น เป็นไฮไลท์ของที่นี่ครับ
ที่ถ้ำนาคาเลยนะ
ครับที่นาคา
ก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะครับเย็น
ครับนี่แบบนี้
เย็นมากแต่ว่าจุดนี้เขาจะให้ ขอปุ๊บเนี่ยไม่เกิน
3-5 นาทีครับ
3-5 นาที ต้องรักษาเวลานิดหนึ่งครับ
โอเคครับนี่ครับเป็นเสียงครับ นี่เสียงที่สามครับ
แล้วเราก็มาถึงเสียนที่3นะจะสังเกตว่าเสียนที่3เป็นเสียนสุดท้ายแล้วจะมีดวงตาให้เห็นด้วยนะ
เสียงสุดท้าย จะมีดวงตาครับ
โอเค คนก็ยังน้อยอยู่นะครับวันนี้ถือว่าโชคดีมากฝนไม่ตกแดดก็ไม่ร้อน
นี่หมายที่ดีครับมาเลย
ครับ จุดนี้เรียกว่าเกล็ดนาคานะครับเป็นจุดที่เกล็ดใหญ่ที่สุดนะครับ
ถ้าไม่บอกไม่
ของถ้ำนี้นะครับ
อยู่ข้างบนนี้นะ ไม่ลูกกับแม่เลยนะ
เกล็ดนาคานะครับ
ใช่มาจากไหนครับจังหวัดไหนครับเอาจังหวัด
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศขาลงนะครับ ตอนขึ้นเราขึ้นประมาณ 7:30 นะเอ้ย6:50นะครับ ตอนนี้เวลา 8:30แต่ตอนจะลงก็ค่อนข้างจะติดนะครับ การจราจรหนาแน่น
ครับนี่แหละออกเป็นข่าวช่อง
ครับ
7
ครับ จุดนี้เรียกว่าจุดทางขึ้นบันไดแดงนะฮะ
บันไดแดงครับ
เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เหมือนจะเป็นลมนะฮะ ซึ่งไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานมากนะ
ช่วงปี65ออกช่อง 7นะครับนี่
ครับ
ปี65
บันไดแดงเนาะ
ช่อง 7 สี
ทางค่อนข้างจะแคบนะครับ
อันผมได้เท่านี้เท่านี้คือการเรียกร้องเขาไม่ให้เรียกร้องครับ
อืม อืม
เขาจะมีตายตัวคือแล้ว
ดี
คือสินน้ำใจนักท่องเที่ยวเขาจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ทีนี้เขาก็ไป รายงานเจ้าหน้าที่บอกว่าไกด์คนนี้เขา เรียกรับเงิน
อืม
เกิน ความเป็นจริง
เออ
เขาก็สอบสวนโดนพักงาน
เออ
2 เดือน
โอเค
ถึงได้กลับมานะครับ
ครับ จุดนี้ก็จะเป็นทางลง ไปเสียนที่3นะก็จะชันนะค่อนข้างชัน ครับต้องระวังมากๆครับ หลังจากที่เราไหว้ เศียรพญานาคเศียรที่1นะซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำนาคาที่นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะไปต่อที่เศียรที่3ก็จะเป็นเศียรสุดท้ายซึ่งเราก็กำลังเดินทางลงเรื่อยๆนะ ค่อนข้างชันเหมือนเดิมนะ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง